มา ขอ bet 400เลยแล้วกันโอ้โหเรียบร้อยครับบูมเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โห170,000 บาทครับ
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
เอาเลยผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมค็อกเทลนะครับคุณผู้ชมครับหรือเกม ผู้สาวขี้เหล้าในค่าย PG นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาวันนี้เรามากันในทุน39 บาทนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะมาเรามากันในทุน ทุนเท่าไหร่ไว้เชี่ยตะกี้ <laughs> มาเราเล่นกันใน bet 1 บาทนะครับคุณผู้ชมครับมาแตกมาลายเดิมนะครับสวยงามครับ13 บาทเหมือนเดิมอะไรของมึงวะเนี่ย แล้วบทจะไม่มามันก็ไม่มาเลยท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ24 บาทมารู้สึกว่าเกมนี้มันจะเร็วๆขึ้นนะผู้ชมใช่ปะ เหมือนมันจะเร็วขึ้นครับนะ โอ้โหและเรียบร้อยครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับบูมเข้ามาครับคูณ2นะผู้ชมสวยงามครับ20 บาทโอ้โหเกมมันไปเร็วมากนะผู้ชมครับนะ แล้วก็ยังไงจังหวะนี้ครับโอ้โหไม่เข้านะผมได้มาเท่าไหร่เอ่ย107 บาทเลยนะผู้ชมมาเริ่มต้นซื้อฟีเจอร์ที่75 บาทนะผู้ชมครับมาเรามาลองกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะผู้ชมนะฟีเจอร์เกมเอ้ยทำไมเกมมันเร็วจังวะ มันเร็วแบบผิดหูผิดตาเลยผู้ชมมันแปลกๆว่ะผมว่าเนี่ยเห็นปะ คือเกมมันลื่นมากนะผู้ชมครับเกมอื่นนี่โอ้โหยังก็เต่านะผู้ชม มาจังหวะนี้ไวครับแล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้คูณ12เข้าไปครับ158เข้ามานะผู้ชมโอ้โหฟีเจอร์เกมนี้บอกเลยว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับ มาเดินต่อครับอีก5รอบครับอีก4รอบอีก4รอบแล้วก็วายมาแบบนี้ครับ19 บาทก็มานะแล้วก็วายยังมาต่ออยู่ครับยังไงจังหวะนี้ครับบูมเข้าไปครับโอ้โห36 บาทครับแล้วก็ยังไงยังไงยังไงบูมเข้าไปอีกครับ39 บาทเข้ามาแล้วผมจะครับรวมกันเป็น148 บาทนะเงินรางวัล super mega นะผู้ชมโอ้โหเกมค็อกเทลครับไม่ได้เล่นนานนะผู้ชม มันยังมาเรื่อยๆอยู่เนี่ยผมชมครับ top form จริงๆแบบผู้ชมมาคูณ28ครับโอ้โห มีใครให้มากกว่านี้หรือเปล่าครับคูณ23ไม่ใช่คูณ28ไอ้บ้า คูณ22ครับ แล้วก็ โอ้โหหมดแล้วผู้ชม ได้มา696นะผู้ชมเงินรางวัลรวมนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ bet 1 บาทครับมาเราลองกันที่ bet 5 บาทแล้วกันเดี๋ยวผู้ชมครับไหนลองซื้อไปเรื่อยๆสิ มาดูกันที่ว่า มันจะมาให้เราหรือเปล่า บูมเข้าไปครับ24 บาท โอเค ไปต่อครับอีก6รอบ วูมเข้าไปครับ368 บาทนะผมจะครับแหม ยังมาอยู่ครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับคูณ12เข้าไปครับ996 บาทนะผมผู้ชมครับเงินรางวัล super mega นะผู้ชม โอ้โหเราไม่ได้เล่นนานนะผู้ชมเกมนี้มันยังมาเหมือนเดิมเลยแบบผู้ชม นะ โอ้จะวันนี้ scatter มาต่อหรือเปล่าก็อีก2ช่องโอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยรอบนี้เพิ่มเป็นกี่ช่องเพิ่มเป็น5ช่องเลยนะผู้ชมมา มาเขาให้โอ้โห ไม่มีแตกมาเนี่ยผมผู้ชมครับไม่มีมาเลยนะผู้ชม เรียบร้อยรอบนี้ได้มา 2,000 บาทครับโอ้โหยิ่งซื้อ feature มันยิ่งคุ้มนะผู้ชมทำไปเล่นไปนะ มาไปกันต่อครับ bet 100 บาทไปเลยนะผมผู้ชมครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าจ่ายแพงมากครับ นะจ่ายแพงมากนะผู้ชม มา 1,380 ครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ 2,400 ก็มาครับเร็วไปเร็วมากเกมแม่งไปเร็วมากนะผมผู้ชมครับผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะบางที มา หวายมาแบบนี้ครับแล้วก็ตัวเคสวยงามครับ โอ้โห 2,000 บาทก็มาครับเงินรางวัลก้อนโตนะ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่คิดจะออกให้ แม้แต่นิดเดียว วายมาครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้วายมาต่อครับ แล้วคูณ2เข้าไปครับ960เข้ามาเนี่ยผม 2,000 บาทครับเงินรางวัลก้อนโตนะ มามับเขาให้ครับ มับเขาให้ครับแล้วก็ยังไงวูมเข้าไปครับ240 บาทนะผมผู้ชม โอ้ยังไม่ได้เลยผมผู้ชมทำไปเล่นไป มา ขอเป็น400เลยแล้วกันโอ้โหเรียบร้อยครับบูมเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โห 170,000 บาทครับ พอเลยครับผู้ชมครับเงินรางวัล super mega โอ้โหจะกะว่าจะกดเล่นๆนะผู้ชม โอ้เรียบร้อยเลยนะผมผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมผู้ชมครับแหมน้ำเสียงเปลี่ยนแล้วมึงเนี่ย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมผู้ชมครับฝากกันไว้ด้วยครับกับเกมค็อกเทลในค่าย PG นะผู้ชม